ตันแม่งมี มีตัวแทงตัวตันเนี่ยนายยิงสบาย
ครอบได้ก็จบ
ไปฆ่าแม่งวะเนี่ย
เกมเนี้ย
อัพเหนื่อยก่อนเลยกะคิวกะคิว
มามา ลุยทุกคน
เชิญมาแล้ววะ
จัดการมัน
ยิงติดไม่ถึง
มันรู้ตัวแล้ว
ดูเชิง
อ้อมมัน
แบงค์จะกลางวะ
อ้อมมัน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 ฆ่ามัน
มันเดินไวจังวะ
เฮ้ยเราเกินไปวอย
เอาเอาเอา
เอา อามาดอนมานะอามาดอนมา
รวย
ขโมยไปแล้ว
อือหือตายแทนว่ะ เฮ้ยสี่ว่ะโอ้ยกูตาย
เนี่ยเป็นกันไปอย่างเงี้ย
อ๋อมีหนึ่งศพ มีหนึ่งศพ
ถึงว่าทำไมเลนล่างถึงแพ้
มีสี่ว่ะเอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่มีห้าเย็ดแม่
กลับดีกว่า กลับดีกว่าเฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยก็มันตามใครวะห้าตัวเลยอะตามก๊อตเหรอ
เออ โอ้โหหลังแข็งเหรอเอทีเอสกุลสกิลไม่อัพหรอก เพิ่มขึ้นมันเท่าไหร่นะ
เอาได้นะนนท์เอาได้นะ
เอาดิเอาเอา เอาได้ก็เอา อืมไม่ถึง
ตายตายตาย
โอ้โหจวกดีเดียวกูจะตาย เฮ้ยแข็งเกินกูทำเป็นแข็ง
อืมอืมอยากได้กูอยากเจอมานานอยากได้กูตัวต่าง
มามา
หมดอายุแล้วเดี๋ยว
ยาวยาวยาว มันล้างดีบัฟได้ทั้งคู่เลยได้ไง
มด
ตู้ยา
ล่างกับครับล่าง
นายหายไปแล้วสนายหายไปแล้ว
สองร้อยได้บรรยากาศแล้ว โอ้ยเฮีย ลืมดูเวลเลยแม่งเวลเจ็ด
ตู้ยาตู้ยา
โดนพี่ตีเข้าไปได้แล้วพี่ตี
จะบอกไปแกงล่างนะ เอาพี่ตีตายว่ะ
เดี๋ยวดิ
ไอ้เฮียเอ้ยวาร์ปลงที่เดิมสัตว์
เฮ้ย
และ ไปไป
ดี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 
เอาอันติไปยังวะ
บนหายบนหาย
เอาเอาดิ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 
ยังยังยัง
โอเคบนหนึ่งบนสองเหมือนเดิม
ได้ไหม
ไอ้เหี้ยมันดวลอีกแล้วว่ะ
เจอไอ้แซนมา
โอ้ my god
ว้าหมด
เฮ้ยแซนมาว่ะ โอ้ยขย่มโอ้โหดวลไปอีก ขอบแล้วโอ้ยขอบได้ขอบเลยขอบได้ขอบเลยขอบได้ขอบเลย
แตก
ขอบได้ขอบเลย
เข้าไปแล้วเลยพี่ตีอะ
อ่ะจบแล้วไม่มีครอบก็ไม่บอก
หนีแล้ว
ลดละ
เจอพ่อผม
เฮ้ยโหโดนอีก
เจอรวมพลังจิตใจ
เอาเอาแล้วไง ไออ๋อง
แตก
สุดๆแล้ววะ
เกียร์
อุ้ย หลับไปว่ะ
โอ้ไม่ถึงวะ
โอ้
ไอ้เชี่ย บี เค บี อะนะ
ถอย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 บีบีถอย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 
อันนั้นมันใส่
ถอยพี่ตีถอย
เฮ้ยผมโดน
แล้ว
เว้ยเฮีย
หายแล้ว หายแล้วไว้
โอ้ไม่น่าเข้า
แบ็คได้
แตก
เลย
แบ็คแบ็คได้แบ็คแบ็คได้แบ็ค
ไม่ได้
แบ็คได้แบ็คไม่ได้ตายเลยแบ็คไม่ได้แต่หนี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 ทิ้งได้ทิ้ง
ยังไม่ได้ตายเลย
ไอ้เหี้ยขนกูออกแม่งไม่ขนออกไม่ซ้อนกันเลยอ่ะขนออกน้อยเกิน
แม่งอ้างเยอะ
จัดไปเลย
มาผมเอาละ
เฮ้ย มาแหลมมาแล้ว
ผมเอาละผมเอาละผมเอาละ
โดนโดนที่ผมไป หมดแล้วนะ
เอาละผมเอาละตัวไหนก็ได้
เออไม่ได้สัตว์
อ๋อ
มาต่อได้ ทัวร์หมดละ เฮ้ยมาดิก็มาดิโอ้ยดวลมาด้วย
แตกมั้งเนี่ย
โอ้โหเอาวะ โอเคอับดอนต้องตายปะทนายยิงฟรีอีกแล้วอ่ะทนายยิงฟรีเกิน
มายิงฟรี
พี่ตีต้องเอาทนายอย่างเดียวแล้ววะเกมเนี้ย
ต้องรอข้อมาดิสไนด์ ตอนนี้มันยังบิงไม่ไกลไง อย่าโดนดวนอย่าโดนดวนหนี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  เออสวย
โหลพี่
เหี้ยสไนม์ยิงอยู่
ตอนนี้ลงพี่
โดนแล้ว
โอเคโอเคโอเค อ่ะโย please ตายไปหนึ่ง
ไม่เป็นไรพี่
แบงค์ขาขาด ไอ้แบงค์ขาเข้าที
เฮ้ยมันอยู่กับผมสองตัวนะ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
ขาก้าวไปข้าง
ติดติด ติดซีเมนต์
โดนดวลนะหลังแข็งสู้ไม่ได้นะ
มาเลย
ที่แตกแล้วพ่อหนุ่ม
แม่งเดินไปข้างหน้า
เนี่ยลงเข้าลงเข้า
มามาเยอะอยู่ ไม่มีอะไม่มีอันตินะ
ไป ไปหนุ่ม
ไปไหนนนท์
หนุ่ม
มา
อะไรกัน
มา
ไปผม ไม่มีอันตี
โอ้จบแล้ว
ไปตั้งนาน หนุ่มไอ้หนุ่มอย่ายุ่งกับมัน
มาเอาป้อมก็ยังดี damage ผมไม่มี
เนี่ยรออยู่
ไอ้หนุ่มใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็น
เลือดมันร้อนอย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
ไอ้หนุ่มรอหมอก่อน พี่โนดกำลังมารอก่อน
มาเดี๋ยวผมลุยให้ป้อมเอาป้อมนะเอาป้อมนะพี่ต้นตีป้อมนะ
เอาวับมาแล้ว
ป้อมอยู่ป้อมอยู่ป้อมอยู่
ครับพี่โนดกำลังมา
มันกด
ผมโซนให้ผมโซนให้
กันเวทใจแล้วก่อนมันกดกันเวทใจ
อ่าแล้ว
เย้ยรูดเดียวหายคนรอเลย
โดนพิษผมไป
โอ้ยเฮ้ยผมโดนใบ skill ว่ะ จบเลยเฮีย
ถอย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 
ชิบหายแล้ว ตาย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  สุดเดียวว่ะ
ครอบ สวย ครอบสวย
ไม่ได้ไปด้วยแล้วนะ
แบงค์ไปบอล
ปัดบน
โอ้
แบงค์ไปบอล
ปัดบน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 
ผมโดนใส่
ทำไมไม่มีเคบีโอ้ยดูดเลือดใหญ่ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้เฮียโดนเสียบอีกกู
ตรงไม่ดีแล้ว
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วแต่ว่าบนยังได้อยู่เฮ้ย snipe ตัวเดียว snipe ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว ถอยถอยก็ถอย
<laughs> snipe ตัวเดียว snipe ตัวเดียว <laughs> กดไม่ติด ไอ้เหี้ยล่างบวกแต่มีแต่ตายกับตายพี่โอ้โหไม่มีทั้งเกาะมีทั้งตัน
ตัว อืมอันติ
เฮ้ยสัตว์เอ้ย
เอาความลง
พี่ตีสองตัวไหวนะพี่ตีสองตัวไหวนะ
เดี๋ยว
มันอยู่ในหมอเลย มาแล้วไอ้แบงค์มาแล้ว
พวกมาแล้วพวกมาแล้ว ตีเดินช้างวะออกเท้าเนี่ย
เนี่ยโดนอยู่ในหมอบ
แล้วละ
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยนิดเดียว
เดียว
โอ้ยแม่งเพิ่มเลือด
อีกนิดนึง เออ
โอ้โห
โดนดวลแล้วไอ้แบงค์โดน
โดนอีก
โอ้ตายตาย
ดวลแล้ว
หายแล้ว
ตาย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  warp ได้ warp นะ warp ได้
โดนดวนดิ
warp นะ
วอยไลน์ต่อไป
โอ้สวยเลย
Regeneration
โอ้นนท์ที่อุตส่าห์บิงเข้าเดินทุกโค้งนี้ก็รู้หมดแล้ว
ได้ทำไม
หมดแล้วรู้แล้ว
สไนด์สไน ไม่เอาไม่เอาผมโซนให้ผมโซนให้ผมโซนให้
อุ้ยโอ้
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แตกหนึ่ง
จะได้ไหนวะ
ไอ้แซนแซนแทงผมแล้วแซนแทงผมแล้ว
ไอ้เชี่ยเอ้
เราตี
ครอบแล้วตีครอบแล้วตีครอบแล้วตี
ยทำไมไหนเชี่ย
โอ้เป็นหม
ทำไมไหูนวะ
เป็นหมู
มันอยู่แยกกันวะ
โอ้ เออ เราบวก
หนีไม่รอดนะ
จบแล้ว
เอ้ยเอ้ยผม ผมพลาดอะไรตรงไหนวะเนี่ย
เอ็นเกม
ยี่ทนายยืนยิงหลังสบายเลยอีเวน
เออสไนมันฟรีแบบฟรีเกินไอ้เหี้ยแม่ง โหดเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเหี้ย
เอา
ไม่มีหวาดจะไปแก้อยู่เมื่อกี้
เฮ้ยเหี้ยว่าว
เกือบตายเกือบตาย
รอดรอด
ห้อยหลวงปู่เข็มห้อยหลวงปู่เข็ม
เอาดีๆ เหี้ย
<laughs> เกี่ยวตูดไปนิดเดียวไอ้เหี้ย
นิดเดียว
เอ้ยไม่รอดแล้ว เฮ้ยทำไมเดินเข้าเดินออกในวงได้ยังไง
เออสไนไม่โดนวงได้ไงวะไอ้เหี้ย
เออเดินเข้าเดินออกในวง
ไม่โดนไอ้เหี้ย
โหจังหวะนี้แม่งโคตรโคตรแจ๋วอะ สบายสบายเลยอะพิษแบบว่าตายพิษจัดๆอะ
อย่าดีบัฟฟ้า บอกเลยดีบัฟฟ้า
เฮ้ยช่วยแบงค์ก่อนช่วยแบงค์ก่อนเดี๋ยวแบงค์โดนยิงแบงค์โดนรถไฟยิง
โอ้โหอีเอ็ม
เนี่ยกูโดนสไนอยู่เนี่ย
โอ้ยออกไอ้อ่องไอ้อ่องโดนยิงตาย
มาแล้วพ่อหนุ่มมาแล้ว
แตก
เข้าไม่ได้
โอ้
จุดเลือดใหญ่อะ
โอ้ยไปทำไมเนี่ย
เฮ้ยรอดว่ะ สงสารสงสาร
แม่งไม่สูดเลยนะ
ยังไงตัวเดียว
สไนตัวเดียวต้อง
เอาไว้
ลงเลย
เอาเอามันเอามันสารมาให้ได้
อย่างเก๋า แบงค์
ตายดิ
แตก
โดนกูแล้วโดนกูดันไปแล้วเรื่องก่อนตาย
กูไม่มี
โอ้ดูเลือดใหญ่เรียบร้อยยิงหน้า
เลือดใหญ่
<chuckles> ทั้งหันหลังก็ยิง <laughs> หันหลังก็ไม่รอดเหี้ย
ไอ้เหี้ยหลังยังไม่รอดเลยอะ
<laughs>
ไอ้สัตว์ โอ้โหแตกโคตรเร็ว
อืมละลายไปเลยป้อม หายแล้ว
มีเป็นไร
มาแล้วพี่
ต้นลอยไปแล้ว
สัตว์เอ้ย
ไอ้ต้นลอยไปแล้ว
ไปเลย
โอ้ผมโดนอะไรวะเนี่ยเหี้ย โอ้เละว่ะเกมนี้ ศูนย์สิบสามเพิ่งเห็นตัวเองโอ้โหเยอะแน่ โอ้จบเลย